สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสองฝั่งไทยลาววัดสุภูสุคนนะครับผม คลิปนี้ต้อมกาอยู่ที่ท่าเรือราชินีนะครับผมนะคลิปนี้ต้อมก็จะพาทุกคนมาล่องเรือไปที่ห้างไอคอนสยามนะครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ที่ ห้าโมงห้าสิบนาทีนะครับผมนะตอนนี้อยู่บนชั้นสองของเรือก็จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะมากนะครับผม
ท่าเรือต่อไป ราชวงศ์ เอ็น ห้า ผู้โดยสารสามารถไป สำเพ็ง เยาวราช ได้ที่ท่าเรือนี้ Next Pier ราชวงศ์ เอ็น five Alight here for Chinatown สำเพ็ง Market 唐人街。
ราชวงศ์ ราชวงศ์ สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ ราชวงศ์ ราชวงศ์ For passengers alighting here, please stand by at the exit. โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ
โอ้โหทุกคน อากาศดีมากนะครับผมนะมี ลมพัดมาตลอดนะครับ <laughs>
Please mind the gap between the boat and the pier.
นี่ครับผม ตอนนี้ก็ ถึงท่าเรือ ราชวงศ์แล้วนะครับผม ว้าวทุกคน โอ้ สวยมากนะครับ ตามที่สังเกตนะครับผมนะวันนี้เรือน่าจะไม่ได้ข้ามสะพานนะทุกคน เพราะว่า น้ำมันขึ้นนะทุกคน สะพานพระปกเกล้าน่าจะข้ามไปไม่ได้นะครับผม นี่ครับ เรือเขาก็จะ กลับอยู่ตรงนี้นะทุกคนเห็นไหม นี่ครับผมนะ น้ำขึ้นนะครับผม
ไปตั้งแต่หกโมงอ่ะ ใช่ ไม่เพื่อนผม ไม่เพื่อนผมลง ก็ แล้วไอ้ตอนแรกผมว่าจะไปซื้อกระบองเพชรด้วยแต่ ขี้เกียจซื้อแล้วซื้อ ผมก็อยากซื้อนะซื้อแล้ว ผมไม่ ไม่ผมนอนมันมาเพราะนี้แพงขนาด ตอนนี้ผมรอห้องใหม่ จะย้ายห้องนอนนู่นแหละหน้าจะติดปัญหามาอย่างเดียวเปลี่ยนห้องแต่ห้อง คือมันไปหาพวกต้นไม้ฟอกอากาศโคตรแพง โอ้ขนาดพี่ขนาดลิ้นมังกรต้นแก้วเนี้ยเจ็ดสิบกว่าบาทโอ้โหก่อยเลย แพงจัดเลย แพงมากอะ ผมไม่ผมไปซื้อผมรอบเป็นแสนตายเอ้ยไม่ใช่ตายหรอกพายุเข้าแล้วมันตกหมดเลย แต่ว่าอยู่บ้านต่างจังหวัดแบบเยอะเลย เพราะว่าผมทางมันรุนแรง
ท่าเรือต่อไป ไอคอนสยาม ผู้โดยสารสามารถไป ศูนย์การค้าไอคอนสยาม ได้ที่ท่าเรือนี้ Next pier, Icon Siam. Star I. Alight here for Icon Siam Shopping Mall. 暹罗天地。
ไอคอนสยาม ไอคอนสยาม สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ Icon Siam Icon Siam. For passengers alighting here, please stand by at the exit. โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between the boat and the pier.
ตอนนี้ต้อมก็มาถึงไอคอนสยามแล้วนะครับผมนะครับผมบรรยากาศล่าสุดนะครับผมนะของวันที่ ยี่สิบแปดนะทุกคนนะครับผม นี่นะครับ ก็เป็นมาสำหรับคลิปนี้ต้อมก็จะไหลจบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วก็ฝาก พี เอฟ ซี นะครับผมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจเราทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ